อะไรนะครับ
วันนี้มาร่วมงานวิ่งเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ เป็นไงบ้างดีมากสนุกมาก ก็ขึ้นเวทีกับพี่ต่อเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ดีใจ ภูมิใจตื่นเต้นในงานนี้เพราะว่างานนี้เป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่ สำคัญ น่าสนใจมากสำหรับทุกคนที่เห็นคิดว่ามันจะเป็นงานที่ทุกคนจะปลื้มใจประทับใจ
อ่า
นะครับ
ปกติส่วนตัวเป็นคนชอบวิ่งไหมเวลาออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเป็นคนที่ชอบวิ่ง เคยไปงาน วิ่ง ประมาณ3รอบในประเทศไทยแล้ว มีอันหนึ่งของ GMMTV มีอันหนึ่งของ อีก organization หนึ่งแล้วก็วิ่งส่วนใหญ่จะวิ่ง5กิโล นะครับ แล้วก็ <laughs> แบบช่วงแรกๆของการวิ่งเราจะรู้สึกมั่นใจมากพออีก3กิโลขึ้นไปจะรู้สึกโอ้โหอันนี้เริ่มเหนื่อยละอันนี้เริ่มแต่ว่าวันที่ 25 มิถุนายนนี้จะพยายามสู้ unlock limit ของตัวเองให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมวางใน schedule ว่าโอเคน่าจะเป็น 5 กิโลที่ผมจะวิ่งเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไหวไหมถ้าพยายาม 10 โลอะไรเงี้ยครับ ครับ
ก็คือ plan ไว้แล้วว่าวันวิ่งจริงก็ต้อง5 กิโลอย่างต่ำ
อย่างต่ำ5 กิโลอะครับใช่ครับ
นี้ต้องฟิตร่างกายไว้แบบเตรียมพร้อมเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าพร้อมไหมครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าว่างผมก็จะ หาเวลาไปออกกำลังกาย เล่นบาสเล่นกีฬาที่ใช้ cardio เยอะๆช่วงนี้เล่นอินกับ บาสมากๆเพราะว่า <laughs> ไม่รู้คนในที่กำลังดูอยู่สนใจเรื่อง NBA แต่ว่าตอนนี้ Playoff กำลัง Playoff ของ NBA กำลังขึ้น ผมเชียร์เลเกอร์มากๆ อินกับบาสมากๆส่วนเรามัน ต้องวิ่งอะครับ <laughs> ถ้าจะเก่ง ครับ
ถ้าไงงานวิ่งเงี้ยเรามีคำแนะนำอะไรแบบอยากให้แบบแฟนๆแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมไหม ก่อนจะมาวิ่ง
ก็ อะไรนะครับ
แบบเราจะมีคำแนะนำให้แฟนๆไหมก่อนที่เตรียมตัวจะมาวิ่งเงี้ย
นอกจากที่ เดี๋ยวย้ำอีกทีก็ได้ พี่ต่อก็พูดถูกต้องก่อนที่ จะวิ่งจริงๆก็ควรจะยืดเส้นให้พร้อมให้ร่างกายมัน warm ไม่ควรจะ ลงสนามแล้วก็วิ่งเลย มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก่อนหน้านั้นก็นอนให้พอนะครับนอนเยอะๆอย่างน้อย8 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่า ตอนเช้าก็จะ งานจะเริ่มประมาณตี 5ถ้าจำไม่ผิดจะเริ่มประมาณตี 5 6 โมงเช้าเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นวันก่อนก็ควรจะนอนแบบสัก4 ทุ่มหรือไม่ก็3 ทุ่มเลยก็ได้ครับเพื่อที่จะ
นอนให้เต็มอิ่ม
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆก่อนที่จะวิ่งด้วยดื่มน้ำเยอะๆยืดเส้นให้พร้อม นอนให้เพียงพอแล้วก็ ยังมีอีก กี่วันนะเกือบจะเดือนครึ่งก่อนงานจริงก็ถ้ามีเวลาก็ควรจะออกไปวิ่งหน่อยออกไปวิ่งฝึกบนลู่วิ่งหรือไม่ก็วิ่งข้างนอก ให้ร่างกายมันชินกับการวิ่งนานๆอะไรอย่างนี้ครับ
ปกติเราจะวิ่งแบบกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้รอบนี้มาวิ่งกับแฟนๆเป็นยังไงบ้างเรา
โอ้ <laughs> อันนี้จะสนุกมากคงจะ แชร์กันแบบในความแบบ ตื่นเต้นในความทรมานนิดนึงของการวิ่งใน แล้ว เชื่อว่าอีกเดี๋ยว9 โมงเช้ามันก็จะร้อนแบบร้อนมากๆแล้วก็จะเฮ้ยทุกคนสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
เออ แล้วเตรียมวิ่งวิ่งแล้วเตรียมปฐมพยาบาลแฟนคลับด้วยเลยไหม
<laughs> อะไรนะครับ
มีเตรียมปฐมพยาบาลแฟนคลับด้วยไหมเตรียมวิ่งแล้ว
เตรียมวิ่งแล้ว
มันร้อนไงพอเช้าแล้วก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าฮะ คำถามคืออะไรครับ
อ่ะพอมันช้าแล้วร้อนเผื่อแฟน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 เหนื่อยหรือแบบ
เอ
อ่า
มีการเป็นลมอะไรเงี้ยเตรียมปฐมพยาบาลแฟนคลับยัง
มีเตรียมปฐมพยาบาลให้แฟนคลับด้วยไหม
เอามีโรงพยาบาลให้เหรอ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
จุดประสงค์หมายถึงเราอ่ะมีแบบว่าเตรียมความพร้อมในการปฐมพยาบาลแฟนคลับไหม
โอเคคิดว่าไม่เข้าใจไอ้คำปฐมอะไรสักอย่างโอเค
โอเคข้ามมันไป ไม่โอเค
แต่ว่าถ้าแฟนคลับบอกโอ้ยพี่ลุกผมเหนื่อยมากเดี๋ยวจะให้กำลังใจจะเป็น
อ่า
เฮ้ย
สาย support
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้นะ
เชียร์ เป็นสายให้กำลังใจแทนอ่า
ใช่ครับ สายบวก
ได้ฝากแฟนๆเชิญฝากเชิญชวนแฟนๆมาลงกิจกรรมร่วมกิจกรรม
ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับบนแอปพลิเคชันLazada เปิดเลยแล้วก็จะมีแบบ ถ้าเลื่อนไปนิดๆเดี๋ยวจะมีสมัครการวิ่ง สมัครได้ถึงวันที่ 31 เดือนนี้ มา สมัครกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวลุคอยากมีเพื่อนตอนวิ่ง
อ่าใครอยากมาวิ่งกับพี่ลุคมาร่วมกิจกรรมเยอะๆครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะให้ฝากติดตามนิดนึง
นะครับ มาเลยครับ ใช่ครับ ช่วงนี้ผมเพิ่งถ่าย The Jungle Series ของ GMMTV เสร็จจบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอวัน on air ไม่แน่ใจว่า จะ on air เมื่อไหร่แต่ว่าคงเร็วๆนี้เพราะว่าถ่ายจบแล้วต้องทำ PR นู่นนี่นั่นก่อน ภาพยนตร์สลิดProject ล่าอันนี้ก็ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการถ่ายทำเดี๋ยวก็ออกมาประมาณสิ้นปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมี
อ่า
ละครเรื่องใหม่ที่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน นะครับ
มีผลงานให้ได้รับชมทั้งปี
ใช่ครับ
อ่าแฟนๆไม่
เดี๋ยว ช่วงท้ายของปีนี้ลุคจะปัง <laughs> สัญญาคิดว่าผมยังเตรียมตัวไม่ทัน
โอเค
ก็จะปังมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ